คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ ทรัพย์สิน เงินทอง ความรู้ ครอบครัว หรืออะไรกันแน่ที่คนส่วนใหญ่ต่างวิ่งตามหากัน ถ้าเราบอกว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของคุณ ก็คือชีวิตของคุณยังไงล่ะคะ เพราะว่าเราทุกคนพร้อมจะแลกทุกๆอย่างที่เรามีเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไป แม้จะแค่หนึ่งวันก็ยังดี และถ้าวันนี้คุณรู้ตัวว่าคุณจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้แค่หนึ่งวัน สิ่งที่คุณกำลังจะทำคืออะไรคะ คุณยังคงจะไปทำงานเหมือนทุกวันอยู่ไหม คุณจะยังเอาเวลาของคุณไปดูซีรีส์ใน Netflix เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า คุณจะยังคอยนินทาคนที่คุณไม่ชอบหน้าในที่ทำงานอีกไหม หรือคุณจะตามหาของอร่อยเพื่อให้ตัวเองได้ฟินเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากทำในวันสุดท้ายของชีวิต แล้วทำไมทุกวันนี้คุณยังให้ความสำคัญกับกิจกรรมเหล่านี้มากซะจนหลงลืมอะไรบางอย่างที่สำคัญในชีวิตไปล่ะคะ วันนี้ Be Yourself Be Better อยากจะชวนคุณไปฟังเรื่องราวพร้อมทั้งแง่คิดที่ได้จากคุณหมอกฤตไท ธนสมบัติกุล คุณหมอหนุ่มอนาคตไกล แต่สุดท้ายต้องมาเจอโจทย์ยากของชีวิต อย่างมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าใครได้ติดตามข่าวก็น่าจะพอได้ยินเรื่องราวของคุณหมอกฤตไท ธนสมบัติกุล ที่มาโพสต์บอกลาในเพจสู้ดิวะของตัวเองว่า ผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วครับ ใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผมเชิญได้เลยครับ ผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้า จากนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ แล้วว่าหลายคนพอได้ทราบเรื่องก็น่าจะใจหาย แต่ยังไงซะเหรียญมันมีสองด้านเสมอแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าคุณหมอกฤตไทโชคร้ายจังที่ต้องมาเป็นโรคร้ายตั้งแต่อายุยังน้อย อีกทั้งหน้าที่การงานก็กำลังเข้าที่น่าจะมีอนาคตที่สดใส แต่สิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปก็คือ เรื่องราวของคุณหมอกฤตไทสามารถนำมาเป็นวิทยาทานและสอนอะไรให้กับพวกเราได้บ้าง ก่อนอื่นเราขอเล่าประวัติย่อๆของคุณหมอกฤตไทให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนะคะ เผื่อใครยังไม่ทราบว่าเขาเป็นใครค่ะ คุณหมอกฤตไท ธนสมบัติกุล ปัจจุบันอายุ 29 ปี เกิดในครอบครัวใหญ่เชื้อสายจีน ชีวิตในวัยเด็กค่อนข้างมีความสุขมากๆ เข้าเรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และจุดเปลี่ยนในชีวิตครั้งแรกของหมอกฤตไทก็อยู่ในช่วงเรียนชั้นมัธยมต้น เมื่อคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน ทำให้เขาได้มาอยู่กับคุณแม่และน้องสาว เหตุการณ์นี้เป็นตัวเร่งให้เขาต้องเป็นผู้ใหญ่ในทันที เริ่มอ่านหนังสือและอยากพัฒนาตัวเอง หลังจากจบจากโรงเรียนสวนกุหลาบก็มาเรียนต่อที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ใช้เวลาเรียนหมออยู่ 6 ปีที่เชียงใหม่ และยังเป็นนักบาสเกตบอลของคณะแพทย์เชียงใหม่อีกด้วยนะคะ หลังจากเรียนจบหมอ คุณหมอกฤตไทก็มาเรียนต่อเฉพาะทางอีก 3 ปีทันที เขาเลือกสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว ระหว่างที่เรียนหมอเฉพาะทางอยู่นั้น ก็ไปเรียนต่อเฉพาะทางเพิ่มอีก1สาขาก็คือ ระบาดวิทยาคลินิก ทั้งยังไปเรียนปริญญาโทอีก1ใบ ด้านวิทยาการข้อมูลคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หมอกฤตไทสามารถเรียนจบทั้ง3สาขาได้ตามต้องการ และเข้าบรรจุเป็นอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิก และสถิติศาสตร์คลินิก ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในด้านชีวิตส่วนตัวถือว่าหมอกฤตไทดูแลสุขภาพได้ดีมาก ดีกว่าค่าเฉลี่ยคนทั่วไปอย่างแน่นอนค่ะ หมอกฤตไทชอบออกกำลังกาย ให้ความสำคัญกับการกินอาหารและนอนหลับให้เพียงพอ ชอบอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ลงทุน ตามสไตล์วัยรุ่น productive เป็นคนที่มีความฝันและเป้าหมายให้วิ่งตามอีกมากมาย แต่แล้วเมื่อเดือนตุลาคมปี 2565 อนาคตที่กำลังสดใสของเขาก็กลับมืดลง เมื่อเขาถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ตอนที่ตรวจเจอมะเร็งนั้นได้ลุกลามไปที่ปอดทั้งสองข้าง สมองของเขาก็มีก้อนมะเร็งถึง 6 ก้อน ทำให้ต้องรีบเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน ผลการรักษาครั้งแรกมะเร็งที่ปอดมีขนาดเล็กลง และไม่กระจายไปยังอวัยวะอื่นเพิ่มเติม แต่ก้อนเนื้อในสมองยังคงไม่สงบลง ทำให้ต้องตัดสินใจรับการฉายแสงทั่วสมอง ซึ่งผลข้างเคียงก็คืออาจจะส่งผลให้สมองเสื่อมไม่ช้าก็เร็ว แต่ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดณเวลานี้แล้วจริงๆ หลังจากรักษาได้ 6 เดือน อาการของโรคสงบลง เริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ และเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2566 หมอกฤตไทได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาว ถ้าใครได้ชมวิดีโอคงอดอมยิ้มและรู้สึกดีใจไปกับทั้งคู่ไม่ได้ แต่ไม่กี่วันต่อมาได้ทราบข่าวว่ามะเร็งได้ลุกลามไปทั่วร่างกายของหมอกฤตไท และไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ จนมาเจอโพสต์บอกลาล่าสุดบน Facebook ยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับหมอกฤตไทและครอบครัว ให้ผ่านพ้นโจทย์ยากๆในชีวิตครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ เรื่องราวความยากลำบากของผู้อื่น มักจะทิ้งบทเรียนที่ล้ำค่าให้เราได้เรียนรู้อยู่เสมอ เรื่องของหมอกฤตไทก็เช่นกัน เราสามารถถอดบทเรียนที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนต่อได้ 3 ข้อใหญ่ๆ 1. ชีวิตนั้นเปราะบาง การเตรียมตัวที่ดีคือสิ่งจำเป็น คำกล่าวที่ว่าพรุ่งนี้หรือชาติหน้าไม่รู้ว่าอะไรจะมาถึงก่อนกัน คือสัจธรรมของชีวิตที่บอกว่าชีวิตของเราเปราะบางมากแค่ไหน ถ้าฟังจากเรื่องราวของหมอกฤตไท คุณจะรู้เลยว่าคุณหมอเป็นคนที่เตรียมพร้อมในเรื่องของทางโลกได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเริ่มพัฒนาตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย ศึกษาเรื่องการลงทุน ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง แต่พอมาเจอเหตุการณ์สบตากับความตายแบบนี้ ทำให้หมอกฤตไทเริ่มสนใจการเตรียมตัวรับมือกับความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่มีน้อยคนที่จะเตรียมตัวพบกับมันอย่างสงบ ซึ่งข้อนี้เราว่าหมอกฤตไทอาจจะโชคดีกว่าพวกเราบางคนด้วยซ้ำ เพราะเขาได้เตรียมตัวรับมือกับมันแล้ว แต่ขณะที่พวกเราส่วนใหญ่ก็ยังใช้ชีวิตอย่างประมาท อย่างกับจะมีชีวิตอยู่เป็นหมื่นปี ทั้งที่ความจริงเรามีอายุเฉลี่ยแค่ 20,000 กว่าวันเท่านั้น คุณอาจจะเริ่มฝึกง่ายๆด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองทุกวันว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิต คุณจะทำอะไรและไม่ทำอะไรบ้าง การถามตัวเองแบบนี้ทำให้คุณได้กรองว่าคนหรือเรื่องราวอะไรที่สำคัญและไม่สำคัญกับชีวิตของคุณ อะไรที่ไม่สำคัญก็ปล่อยไป ไม่ต้องเก็บมาคิดให้รกสมอง เพราะยังไงมันก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณทำได้แบบนี้ชีวิตของคุณจะเบาลงมาก นอกจากนี้ยังทำให้คุณมีเมตตาเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นด้วย เพราะคุณจะรู้ว่าทุกคนเกิดมาบนโลกนี้แค่ชั่วคราวแล้วก็จากกันไป การที่เราเจอกันนั้นถือว่าโชคดี และควรมอบความทรงจำดีๆให้แก่กันดีกว่า 2. ทุกคนมีโจทย์ชีวิตแตกต่างกันไป แต่การรับมือกับโจทย์ที่ได้คือสิ่งสำคัญ เราเคยอ่านงานของคุณนิ้วกลม เขาเปรียบเปรยไว้ดีมากว่า ชีวิตเหมือนการเล่นไพ่ ทุกคนจะได้ไพ่แตกต่างกันตามแต่เจ้ามือจะแจกให้ ก็เหมือนกับเหตุการณ์หรือปัญหาในชีวิตที่เราทุกคนต้องเจอ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ คุณจะใช้วิธีการรับมือหรือวิธีการเล่นแบบไหน เพื่อที่จะให้คุณเป็นผู้ชนะในเกม แม้ว่าไพ่ในมือของคุณอาจจะไม่ใช่ไพ่ที่ดีที่สุด ก็เหมือนเรื่องของคุณหมอกฤตไท ถ้าฟังกันจริงๆ คุณหมอกฤตไทมีไพ่ที่ดีอยู่ในมือทุกใบ แต่บังเอิญจั่วได้ไพ่ไม่ดีหนึ่งใบก็คือไพ่มะเร็งปอดระยะสุดท้าย คุณหมอกฤตไทสามารถรับมือกับมันได้เป็นอย่างดี เพราะมันเป็นโจทย์ที่ยากมาก สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกๆคนก็คือ คุณไม่สามารถเลือกไพ่ที่เขาจะแจกให้กับคุณได้ แต่คุณสามารถเลือกวิธีการเล่นให้ชนะในเกมได้นะคะ 3. การอยู่กับปัจจุบันทำมันให้ดีเพื่อจะได้ไม่มีอะไรต้องเสียใจ เราได้มีโอกาสได้อ่านหลายๆโพสต์ที่หมอกฤตไทเขียนไว้ในเพจสู้ดิวะ และชอบอยู่ประโยคนึง ซึ่งบอกว่าการอยู่กับปัจจุบันนั้นสำคัญยังไง หมอกฤตไทบอกเอาไว้ว่า ชีวิตไม่แน่นอน สุดท้ายเราทุกคนจะต้องตาย อยู่กับปัจจุบันใช้แต่ละวันให้เหมือนวันสุดท้าย ถ้ามีอะไรที่ทำเพื่อคนอื่นได้ ก็แบ่งปันความโชคดีให้เขาบ้าง และไม่ว่าชีวิตจะเลวร้ายแค่ไหน อย่าหมดหวังกับชีวิตเด็ดขาด ยิ่งคุณไม่รู้ว่าวันไหนคือวันสุดท้ายของชีวิตคุณ การที่คุณอยู่กับปัจจุบันทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ นั่นคือวิธีการที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณไม่ต้องมานั่งเสียใจหรือเสียดายในอนาคต จำไว้ว่าคนที่สำคัญที่สุดคือคนที่กำลังคุยด้วยอยู่ตอนนี้ สถานที่ที่สำคัญที่สุดก็คือที่ที่คุณอยู่ณเวลานี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้ ดังนั้นจงดื่มด่ำกับเวลานี้ของคุณให้มากที่สุด เพราะมันไม่สามารถนั่ง time machine ถอยหลังกลับไปใช้มันได้อีกแล้ว และปัจจุบันคือของขวัญของชีวิตเหมือนกับคำว่า present ในภาษาอังกฤษยังไงล่ะคะ ใช้ชีวิตให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วคุณจะพบว่าการมีชีวิตคือของขวัญอันยิ่งใหญ่สำหรับทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ใครที่ติดตามเรื่องราวของหมอกฤตไท นอกจากจะให้กำลังใจคุณหมอแล้ว คุณน่าจะได้ข้อคิดดีๆในการใช้ชีวิตกลับไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากแชร์ความเห็นเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วถ้าอยากให้ช่องของเราทำเรื่องอะไร ก็บอกเรามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเคยค่ะ ก่อนจากกันขอฝากคำคมจากอับราฮัม ลินคอล์น In the end, it's not the years in your life that count, it's the life in your years. ในท้ายที่สุดมันไม่ใช่ว่าคุณมีอายุอยู่ถึงกี่ปี แต่มันคือคุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายกี่ปีในช่วงเวลาที่คุณมีชีวิตอยู่ หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรา ช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อย เพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better. สวัสดีค่ะ